สำหรับใครที่อยากที่จะตัดผมตัวเองเป็น โดยไม่แหว่ง ต้องดูคลิปนี้ซื้ออุปกรณ์มาแค่ แบตเตอเลี่ยนอันเดียวเท่านั้น คุณก็สามารถทำแบบนี้ได้ แบบง่ายและไม่แหว่ง สวัสดีครับ และวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับการตัดผมตัวเองอยู่ที่บ้านของคุณด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุด ผมจะพูดถึงและมีการสาธิตให้ดูนะครับ เกี่ยวกับการตัดผมตัวเอง มีด้วยกันอยู่ สาม แบบด้วยกันครับ แบบแรกก็คือคลิปนี้จะเป็นการตัดผมโดยง่าย คลิปที่สองที่จะทำต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการตัดผมที่มีการเพิ่มขั้นตอนเข้ามาหน่อย แต่ในส่วนของคลิปที่สามเป็นการตัดผมที่ขั้นเทพเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่อยากที่จะตัดผมตัวเองเป็น โดยไม่แหว่ง ต้องดูคลิปนี้ ก่อนจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากด subscribe ด้วยนะครับ ไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ กับการตัดผมโดยง่ายแบบที่หนึ่ง อุปกรณ์ก็มีตามที่เห็น เนี่ย สำหรับใครที่ไม่มีผ้าคลุมแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า คือจะบอกว่าไม่อยากอาบน้ำอีก ใครจะถอดเสื้อแก้ผ้าตัดผมได้หมดเลยครับ บอกว่าหลายๆคนช่วงนี้ คง ไม่สามารถหาช่างได้ หรือว่าช่างก็มีน้อย หรือว่าบางเจ้าก็ปฏิเสธกันไป ต้อง ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ได้ออกไปตัดเลยนะครับ ก็เลยออกมาทำคลิปให้กับหลายๆคนที่อาจจะซื้ออุปกรณ์มาแค่ แบตเตอเลี่ยนอันเดียวเท่านั้น คุณก็สามารถทำแบบนี้ได้ แบบง่ายและไม่แหว่ง และ ต่อไป นี่ หนังยาง หนังยางแบบนี้ครับ แค่นี้ แล้วคุณก็จัดการตัวเอง มัดผมข้างหน้าขึ้น มัดสวยหรือไม่สวยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก ถ้าคุณเป็นการตัดผมครั้งแรกของคุณ คุณจะต้องคำนึงอยู่สามอย่างนะครับ คือ หนึ่ง มันอาจจะไม่สวย สอง มันอาจจะแหว่งได้ และ สาม คนอื่นอาจจะทักได้ ถ้าคุณยอมรับสามข้อนี้ไม่ได้ ปิดคลิปนี้และ หาช่างใหม่ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะมัดผมแล้วได้ผมแล้วแบบนี้นะครับ แบบนี้ คือไม่ต้องไปคำนึงว่าเอ้ยมันจะตกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องครับ บอกแล้วว่าอันนี้คือแบบที่ง่ายที่สุดแล้ว มีอุปกรณ์แค่นี้ครับสามอย่าง ในอุปกรณ์ที่เขาให้แบตเตอเลี่ยนคุณมานะครับมันจะมี อันนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นรองหวีให้คุณใช้ รองหวีที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดเลยนะ รองหวีที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เนี่ย อันนี้มันจะอยู่ที่สิบสองมิลนะครับ สิบสองมิลนี่แบบนี้ จริงๆอ่ะของผมอ่ะผมชอบให้มันเป็นยาวๆประมาณนี้อยู่แล้วแต่จริงๆอ่ะก็อยากจะตัดให้ทุกคนดูนะครับว่าการตัดผมตัวเอง ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เริ่มจากการที่ คุณมีแบตเตอเลี่ยนแบบนี้ใช่ไหมครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแบบนี้ ให้มันเกาะนะ โอเคและเปิดแบตเตอเลี่ยนขึ้นมา ตรงนี้นะครับ อ่าจากนั้น คุณต้องมีกระจกด้วยนะ เริ่มจากการที่ไถ ข้าง ซ้ายไปข้างขวาหรือข้างขวาไปข้างซ้ายอะไรก็ได้ โดยการไถขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย เวลาคุณจะตัดข้างๆคุณตัดอย่างนี้ไปให้จนสุด จนกว่าคุณจะมองไม่เห็นนะครับคุณขึ้นไปเลย จนกว่าคุณจะมองไม่เห็นปัตตาเลี่ยนนะครับ และคุณทำอย่างนี้ เพื่อให้หัวมันทุยนะครับ เนี่ย แบบนี้ครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ให้คุณกะเอาอย่างนี้เอามือทาบ และปลาย เอามือทาบนะครับ และปลาย ปลาย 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 เวลาคุณตัดนะครับ ให้คุณเอาอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้นะครับ หนักขึ้นอย่างนี้ สะบัดข้อมือด้วยนะครับ ถ้าใครชอบที่จะให้มันเฟดหน่อยนะครับ สามารถที่จะใช้ รองหวีตัวที่มีขนาด รองลงมา อย่างเช่น เมื่อกี้เราใช้เบอร์สี่ ต่อมาก็อยากให้มันเป็นสเต็ปหน่อย ก็เป็นเบอร์สาม แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบให้มันสั้น หรือที่คุณพูดกันนั่นแหละครับ เด๋อเด๋อเออเออนะ ผมแนะนำว่าอย่าตัดให้มันสั้น เพราะมันจะเออนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่เพิ่งตัดนะครับ บอกได้เลยว่า อันนี้ ถ้าคุณไม่ใช้รองหวีนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนอย่างเดียว มันจะแหว่งครับผม เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ทรงผม ถ้าใครที่มีผม ทรงเดียวกับผมแบบนี้นะครับ นี่ ให้ดูข้างหลังแบบนี้ แค่นี้เอง คุณเองก็สามารถทำได้ ถ้าคุณอยากตัด ที่มันมีขั้นตอนมากกว่านี้และดีกว่านี้ ไปติดตามคลิปต่อไปเลยครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับคนที่คุณรักคนที่คุณชอบนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าเลย